Lakoi Play สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเลือกไม่ได้เราเลือกให้ใน patch 4.7 กับตู้กาชาที่มีแต่ตัวเก่งๆนะครับ เนื่องจากหลังทาง Genshin Impact ได้ไลฟ์เปิดตัว patch 4.7 ที่ผ่านมาบอกเลยว่า patch นี้นั้นพิเศษมากๆ เพราะมีตัวละครใหม่เข้ามาถึง 3 ตัวด้วยกัน และมี 5 ดาวถึง 2 ตัวนะครับ ต้องบอกว่า Genshin เนี่ยไม่ได้มี patch ที่ 5 ดาว ใน patch เดียวกัน 2 ตัวนานมากแล้ว นั่นคือ clorinde และ Sigewinne นั่นเองนะครับส่วนอีกหนึ่งตัวก็เป็นตัวละคร 4 ดาวใหม่ด้วย ก็คือเซทอส ตัวละครใหม่เนี่ยเยอะขนาดนี้ทำเอาหลายคนเลือกไม่ถูกเลยทีเดียว และไม่เพียงเท่านั้น ตัวละครเก่าที่ rerun มาพร้อมกัน ก็เอาตัวโกงมาลงเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Alhaitham หรือ furina บอกเลยว่าตู้กาชารอบนี้เนี่ยกะรีดให้หมดก่อนเมืองไฟมาเลย <laughs> เพราะฉะนั้นคนที่เลือกไม่ได้ไม่รู้จะเปิดใครดี มาแบก ID ให้ผ่านคอนเทนต์ของเกมได้ง่ายขึ้น คลิปนี้มีคำตอบให้คุณอย่างแน่นอนแล้วเดี๋ยวเรามาสรุปกันท้ายคลิปว่าลำดับการเปิด 1 2 3 4 มีอะไรบ้าง และเพราะอะไรนะครับ ว่าแล้วก็ก่อนไปดูกันก็ฝากทุกคนกดไลค์คลิปนี้และฝากกด subscribe ช่อง Lakoi Play เอาไว้ และฝากผู้สนับสนุนใจดีของเราเอาไว้สักครู่เดียวนะครับ ก่อนจะไปชมคลิปกันผมมีร้านเติมเกมจะมาแนะนำกับร้าน Golden Term Game บริการเติมเกมราคาถูกรวดเร็วปลอดภัย แถมมีเกมให้เลือกเติมมากมาย สามารถเติมเกม Genshin Impact ราคาถูกไวปลอดภัย เติมได้ที่เว็บและ LINE Golden Term Game มีแอดมินดูแลตลอด 24 ชั่วโมง อยากเติมเกมถูกไวปลอดภัยเติมได้ไม่อั้นต้องที่ Golden Term Game เท่านั้นลิงก์อยู่ใต้คลิปอย่าลืมเข้าไปเติมกันเยอะๆนะครับ มาเริ่มกันที่ครึ่งแรกตู้แรกกันก่อน 4.7 ก็คือ clorinde และ Alhaitham นั่นเอง มาดูกันว่า clorinde เนี่ยทำอะไรได้บ้างนะครับ เป็นตัวละครธาตุสายฟ้าใช้ดาบเล็กเป็นอาวุธ ถ้าดูจาก skill ความสามารถเนี่ย clorinde เป็นตัวละครในตำแหน่ง main DPS ยืนสนามอย่างแน่นอน ที่จะเน้น skill ธาตุถ้าไม่ตาย และโจมตีอย่างต่อเนื่อง ซึ่งแอนิเมชันโอ้โหดูเร็วมากๆนะครับ เท่มากและที่สำคัญคือ clorinde เนี่ยเป็นตัวละครที่เล่นกับเอฟเฟกต์บ่วงพันธชีวันเหมือนกับอเล็กชิโนนั่นหมายความว่าใช้ตัว heal ไม่ได้เหมือนกัน เริ่มที่ skill ธาตุก่อนซึ่งยาวมากๆ ดังนั้นเราขอรวบรัดแบบเข้าใจง่ายเลยแล้วกันเนาะ คือในระหว่างการต่อสู้เนี่ยเมื่อ clorinde ใช้ skill ธาตุจะทำให้เธอเข้าสู่สถานะลาดตระเวน ซึ่งสถานะนี้ clorinde จะสามารถใช้การโจมตีพิเศษได้ 2 รูปแบบ โดยการโจมตีปกติของ clorinde จะถูกแปลงเป็นการยิงปืนคาบศิลา Swift Hunt แทนการใช้ดาบ ก็คือกด skill ธาตุครั้งแรกปุ๊บ เปลี่ยนการโจมตีปกติให้เป็นการยิงปืนแทนอย่างที่ ส่วน skill ธาตุของเธอเนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็น Impale the Night ทำการพุ่งโจมตีด้วยดาบแบบฉับพลัน อธิบายง่ายๆ พอกด E เสร็จเนี่ยมันจะมีวิธีกดถัดไป 2 รูปแบบคือ 1 กดคลิกโจมตีปกตินะครับ ซึ่งในเกมเรียกว่า Swift Hunt พอกด skill ธาตุปุ๊บแล้วคลิกโจมตีเนี่ยก็จะเป็นการยิงปืนนั่นเอง และเก็บเกจบ่วงพันธชีวันได้ กับการกดแบบที่ 2 คือกด skill ธาตุอีกทีหนึ่งในเกมจะได้เอฟเฟกต์นี้ว่า Impale the Night เพื่อพุ่งโจมตี โดยการพุ่งจะทำให้เกิดความเสียหายไฟฟ้าและการพุ่งโจมตีอันนี้เนี่ยมันจะล้างบ่วงพันธชีวันของ clorinde ออก และทำการ heal เลือดของเราด้วย ซึ่งอันนี้แหละเป็นวิธีการ heal ตัวเองของ clorinde นั่นเองนะครับ โดยความเสียหายที่เกิดจากวิธีการข้างต้น จะถือเป็นความเสียหายที่เกิดจากการโจมตีปกติทั้ง 2 แบบเลย เหมือนตัวละครที่มีบ่วงพันธชีวันเนี่ยตอนนี้ไปสายตีปกติหมดเลยเนาะ นอกจากนี้การโจมตีพิเศษของ clorinde เนี่ยจะมีเอฟเฟกต์ที่แตกต่างกันตามค่าบ่วงพันธชีวันของเธอ ก็คือถ้ามีน้อยๆเนี่ยการโจมตีด้วยปืนคาบศิลาจะมีเอฟเฟกต์ทะลวงและสร้างความเสียหายได้มากขึ้น แต่เมื่อบ่วงพันธชีวันมีมาก การโจมตีพุ่งด้วยดาบแบบฉับพลันเนี่ยจะมีรัศมีการโจมตีที่กว้างขึ้นและแรงขึ้นด้วย เพราะฉะนั้นวิธีใช้ในเกมจริงๆเนี่ยก็คือกด skill ธาตุกดตีปกติ และกด skill ธาตุอีกครั้งเมื่อพุ่งทำ damage แล้วเวลา skill จะอยู่ที่ 7.5 วิ cooldown 16 วิ เพราะฉะนั้นการเล่น clorinde เนี่ยต้องวน cooldown ดีๆนะ ถึงจะมี skill ธาตุใช้ตลอดเวลา ต่อมาเป็นท่าไม้ตายที่ดูแล้วก็ไม่ได้มีเอฟเฟกต์อะไรมากมายนั่นคือมอบบ่มพันธะชีวันให้แก่ตัวเองตามพลังชีวิตสูงสุด จากนั้นใช้ดาบและปืนผสมผสานกันเพื่อหลบหลีกและโจมตีอย่างคล่องแคล่ว สร้างความเสียหายไฟฟ้าวงกว้าง cooldown เพียง 16 วิและใช้พลังงาน 60 หน่วยนะนี่คุณไหมไม้ตายดูเหมือนตัวละครตัวไหนในเกมก่อนหน้านี้ <laughs> ตัวนี้นี่มีคนมาไม้ตายคล้ายๆนี่หลายตัวมากแล้วนะคือง่ายท่าไม้ตายเนี่ยมันเอาไว้แค่เพิ่มหมู่พันธะชีวันของเราแบบรวดเร็วทันใจไม่ต้องเก็บและที่สำคัญคือเอาไว้แปะธาตุไฟฟ้าก่อนจะกด skill ธาตุนั่นเองก็เข้าใจง่ายดีและใช้พลังงานแค่ 60 หน่วยก็วนท่าไม้ตายง่ายเลยนะครับหัวข้อต่อมาคือ Passive Skill ของ clorinde นะอันดับแรกคือแสดงตำแหน่งของพิเศษเฉพาะในฟอนเทนอันนี้ก็ดีใช้เก็บของอัพเวลตัวละครสะดวกขึ้นแล้วก็ 2 คือเมื่อสมาชิกในทีมเนี่ยทำปฏิกิริยาที่เกี่ยวกับไฟฟ้าขึ้นมาความเสียหายไฟฟ้าที่เกิดจากการโจมตีปกติถ้าไม่ตายจะเพิ่มขึ้นตามพลังโจมตีของ clorinde และที่ความสามารถท่าไม้ตายเนี่ยดูไม่ค่อยมีอะไรคือเอามาใส่ใน passive นี้นั่นเองก็คือกดท่าไม้ตายปุ๊บเนี่ยได้ buff พลังโจมตีซึ่งบวกเยอะมากก็แปลกดีทำไมไม่ไปใส่รวมในท่าไม้ตายเลยมาแยกไว้ตรงนี้นะแล้วก็อีกอันคือหากบ่มพันธะชีวันของ clorinde มากกว่าหรือเท่ากับ 100% ของพลังชีวิตสูงสุดเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงเพิ่มหรือลดของค่าบ่มพันธะชีวันอัตรา cri จะเพิ่มขึ้น 10% อยู่ 15 วิซ้อนทับได้ 2 ชั้นโอ้ ซึ่งอันนี้ก็เอาไว้ buff อีกแล้วเพิ่มอัตรา cri 20% เลยนะถือว่าโอเคอยู่ โดยสรุป clorinde เป็นตัวละคร DPS ไฟฟ้าที่เน้นเล่นกับบ่มพันธะชีวันคล้ายๆกับอเล็กชิโนเป็นตัวละครที่ lakoi ไม่ค่อยชอบเพราะว่าถอดสมองเล่นไม่ได้นะต้องคอยวน skill ดีๆเพื่อให้ทำ damage ได้เร็วที่สุดในระยะเวลาของ skill ธาตุวิธีเล่นเนี่ยก็จะประมาณว่าใช้ตัว support skill ไปก่อนหรือถ้าเล่นกับตัวโล่เนี่ยก็โล่เปิดมาก่อนจากนั้นใช้ท่าไม้ตายแปะธาตุสลับตัวมา buff อย่างเช่นคาซึฮะเงี้ยก็มากระจายไฟฟ้า buff หรือเป็นคุโจซาระก็ได้ทีนี้ก็สลับกลับมาที่ clorinde กด skill ธาตุกดโจมตีปกติและ skill ธาตุเพื่อพุ่งโจมตีสลับไปเรื่อยๆจนท่าไม้ตายวนมาเนี่ยก็เริ่มทำใหม่ก็ต้องกดหลายปุ่มอยู่นะเท่าที่ดูนะโดยสรุปใน clorinde ก็เป็นตัวละครที่รูปแบบการเล่นแปลกใหม่มากๆและ damage ก็แรงสะใจแน่นอนเพราะว่าตัว buff สุดโหดอย่างคาซึฮะกับซาระเนี่ยเอามาเล่นด้วยกันได้เหมาะสำหรับคนที่ชอบอะไรเร็วๆแรงๆ clorinde นี่ตอบโจทย์เล่นมันแน่นอนนะครับแต่ก็นั่นแหละต้องมีตัว buff เทพเล่นด้วยนะถึงจะเก่งมากๆทีนี้อีกตัวหนึ่งเนี่ย clorinde ครับดันมาตู้พร้อมกับพี่ Alhaitham ที่เป็นตัว main DPS ระดับ top meta ของเกมอยู่แล้วนะความเก่งความโกงหลักๆของพี่ Alhaitham คือเรื่องของ ICD ธาตุไม้ซึ่งเวลากด skill ธาตุเนี่ยพี่แต้มจะเคลือบดาบเป็นธาตุไม้การโจมตีปกติการชาร์จโจมตีเนี่ยจะแยก ICD กันนั่นหมายความว่าเรากดโจมตีปกติเนี่ยแล้วก็ชาร์จตีไปด้วยใช่ไหมปฏิกิริยาจะเกิดขึ้นได้อย่างรัวๆและ damage โดยรวมที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะแรงขึ้นด้วยนั่นเองทำให้เป็นตัวไม้ที่ดีที่สุดตอนนี้ที่เป็นตัว damage หลักยืดหยุ่นมากๆไปได้หลายทีมสุดๆไม่ว่าจะเล่นกับปฏิกิริยาอะไรของธาตุไม้ไม่ว่าจะเป็น Burgeon Bloom Hyper Bloom Space Excavate คือพี่แต้มได้หมดเลยนะครับแล้วก็แต่พี่ Alhaitham เนี่ยเป็นตัวละครที่ไม่ค่อยเหมาะกับมือใหม่หรือสายลิงเท่าไหร่เนื่องจากมี step สูตรในการเล่นนิดหน่อยแต่ถ้าเล่นไปแล้วบอกเลยว่าเล่นสนุกมากๆคือจริงผมก็เคยเล่นแบบกดมั่วๆนะคือผมก็นิยามตัวเองเป็นสายลิงคนหนึ่งเนอะติดโล่จงหลีแล้วก็ซัดหน้ามนเข้าไปเงี้ยจริงกดมั่วยังแรงเลยนะและจาก tier list ของหลายๆเจ้า Alhaitham ตอนนี้ยังคงเป็น main DPS ที่ดีที่สุดของธาตุไม้ในตอนนี้เพราะฉะนั้นสำหรับคนที่ไม่มีตัว damage ธาตุไม้เนี่ย Alhaitham ตอบโจทย์อย่างแน่นอนสำหรับผมผมก็เลยให้คะแนนพี่แต้มมากกว่า clorinde นิดหน่อยนั่นเองนะครับ ทีนี้มาดูที่ครึ่งหลังของตู้ 4.7 กันบ้างคือ Sigewinne กับ furina ตัวละคร 5 ดาวใหม่ล่าสุดอีกตัวหนึ่งคือ Sigewinne นะครับตัว heal ธาตุน้ำสุดน่ารักที่ใช้ธนูเป็นอาวุธ และเป็นตัวละครที่รูปแบบ skill เนี่ยแปลกใหม่มากๆ คือทุก skill สร้างสรรค์สุดๆ skill ธาตุครับ Sigewinne จะใช้ปืนยิงฟองที่ป้อมปราการเมโลไพสร้างขึ้นเป็นพิเศษ ยิงลูกบอลน้ำบำบัดช่วยกระตุ้นการไหลเวียนเลือดนะทำให้ผู้ป่วยนอนหลับได้อย่างสบาย ซึ่งลูกบอลเนี่ยจะเด้งไปมาได้ระหว่างศัตรูที่อยู่ใกล้เคียง เมื่อโดนศัตรูปุ๊บจะมีความเสียหายน้ำตามพลังชีวิตสูงสุดของ Sigewinne และเมื่อมันเด้งมาเนี่ยมันจะมีการ heal เพื่อนทั้งหมดในทีมด้วยยกเว้นตัว Sigewinne เอง โดย heal ตามเลือดของ Sigewinne นะครับหลังจากกระดอน 5 ครั้งปุ๊บลูกบอลน้ำบำบัดนี้ก็จะหายไปและ heal ตัวเองขึ้นมา และ skill นี้สามารถกดค้างได้ด้วยนะเพื่อเล็งแล้วก็ชาร์จพ่นลูกบอลน้ำบำบัดที่ใหญ่และทรงพลังยิ่งขึ้น ลูกบอลน้ำบำบัดจะใหญ่ขึ้นตามเวลาการกดค้างโดยใหญ่ขึ้นในสูงสุด 2 ระดับพอมันใหญ่ขึ้นเนี่ยมันก็จะแรงขึ้นด้วยนะอารมณ์เหมือนเป่าลูกโป่งนั่นแหละ skill มันน่ารักมากเลยนะเอาจริงนะแล้วเมื่อศัตรูที่เป็นตัวเล็กๆเนี่ยถูกลูกบอลน้ำลูกใหญ่โจมตีจะถูกกักขังเอาแล้วเราสามารถปล่อยฟองขังมอนได้แล้วนะต้นเกมโดน E Abyss Mage ธาตุน้ำทำบ่อยคือเนี่ยก็คือ skill มันดูแปลกใหม่มากๆและสร้างสรรค์สุดๆยังไม่เพียงแค่นั้นเมื่อปล่อย skill ธาตุจะมีการสร้าง Source Water Droplet 2 อันใกล้ๆกับตัวเรา ซึ่งทุกครั้งที่ได้รับไอตัวหยดน้ำเนี่ยจะมีบ่งพนะชีวันที่ค่าเท่ากับ 10% ของเลือดสูงสุดให้กับตัว Sigewinne ด้วย เมื่อบ่งพนะชีวันของ Sigewinne ถูกลบล้าง จะมีการฟื้นพลังงานให้กับตัวเองตามค่าบ่งพนะชีวันได้ โอ้โห เป็นไง ฟื้นพลังงานได้สูงสุด 5 หน่วยเลยนะ ซึ่งอันเนี้ยมันก็เหมือนกับตัวหยดน้ำของ skill นักเดินทางและของพี่นิวิเลตนั่นแหละ ก็คือเป็น skill ธาตุที่ลูกเล่นเยอะมากๆนะ ทีนี้ถ้าไม้ตายแหละก็คือนำกระบอกฉีดยาที่ป้อมปราการสร้างขึ้นเป็นพิเศษออกมา และโจมตีพื้นที่ด้านหน้าด้วยใจ และ potion ยาที่เต็มเปี่ยมกระบอกฉีดยานั้นสร้างความเสียหายน้ำวงกว้างอย่างต่อเนื่องตามเลือดของเรานะครับ นอกจากนี้เมื่อปล่อยอันนี้เนี่ย Sigewinne เนี่ยจะทำการดูด droplet ที่อยู่ภายในระยะสูงสุด 2 อัน คือถ้าไม่ตายเนี่ยเอาง่ายๆมันเอาไว้ทำ damage แล้วก็ดูดน้ำเข้ามาเพื่อเพิ่มพลังงานให้กับเรานั่นเอง คือเอาจริงนะ มันดูน่ารักสุดๆเลยแต่ไม่รู้ว่า damage จะแรงขนาดไหนนะฮะเอาจริงเป็นตัว heal ก็คงไม่ได้แรงมากหรอกมั้งเนาะ และตัวของ Sigewinne นั้นก็มี passive skill ที่ทำให้เมื่ออยู่ใต้น้ำเนี่ยมีตัวละครที่เลือดน้อยกว่าครึ่งหนึ่งก็จะฟื้นฟูพลังชีวิตให้ตัวนั้นเป็นเวลา 2.5 วิ โดยฟื้นเท่ากับ 50%ของเลือดของเรา และภายใน 10 วินั้นก็จะทำให้ความต้านทานธาตุและความต้านทานกายภาพของตัวละครนี้ลดลง ก็คือสำรวจใต้น้ำสบายขึ้นนะไม่ต้องไปฟื้นเลือดบ่อย 2 คือหลังจากที่ Sigewinne ใช้ skill ธาตุจะทำให้เกิดเอฟเฟกต์พักฟื้นกึ่งบังคับนะ <laughs> อันนี้คืออะไรนี่คือบังคับเขาพักใช่ไหมทำให้น้องได้รับโบนัสความเสียหายน้ำและได้รับค่าการพักฟื้นหลายครั้ง เมื่อตัวละครในทีมที่อยู่ใกล้ๆเนี่ยที่ไม่ได้อยู่ใน field นะแต่ว่ามีสร้างความเสียหายให้กับ skill ธาตุ Sigewinne เนี่ยสามารถใช้ค่าการพักฟื้นเพื่อเพิ่มความเสียหายของ skill ธาตุในครั้งนี้ได้และ 3 คือทำให้น้องใน heal แรงขึ้น ตามผลรวมของบ่มพันธชีวันปัจจุบันของตัวละครทั้งหมดในทีม โดยเพิ่ม healing bonus ด้วยวิธีนี้ได้สูงสุด 30%โดยสรุปน้อง Sigewinne เนี่ยก็จะเทียบกับโคโคมิได้ไหมแต่ skill แปลกใหม่มากๆนะเป็นตัว heal ที่แปะธาตุน้ำได้ ก็คือใครที่ไม่มีโคโคมิอย่างเงี้ยไม่มีตัว heal ดีๆแปะธาตุได้หรือเบื่อตัวเดิมน้อง Sigewinne ก็ถือว่าดีเลยทีเดียวที่สำคัญคือคะแนนความน่ารักนี่ทะลุหลอดนะฮะแต่ว่าผมก็สงสัยว่าทำไมเอาตัวใหม่ 2 ตัวมา แต่ว่าเอาคู่กับตัวเก่าสุดโกงแบบนี้ Sigewinne นั้นมาคู่กับ furina เทพน้ำของเรานั่นเอง ตัวนี้เนี่ยไม่ต้องพูดอะไรเยอะเป็นตัว buff ที่ buff แรงสุดในเกมแล้วตอนนี้ และ skill ธาตุเนี่ยโคตรแรงนะครับเป็น sub DPS ธาตุน้ำที่สุดแล้ว furina เนี่ย ซึ่งแน่นอนการเล่น furina ต้องใช้ตัว heal เนื่องจาก skill ธาตุมันกินเลือดเราด้วยนั่นเองเอาจริงก็น่ามาลองเล่นกับ Sigewinne นะน่าจะเข้ากันได้ประมาณหนึ่งเลยแล้ว furina เนี่ยเป็นตัวละครที่ไปได้แทบทุกทีมแล้ว buff ได้ทุกท่าในเกมด้วยเป็นตัว buff ที่โกงสุดในเกมตอนนี้แหละก็คือสายฟรีเนี่ยเปิดติด ID ไว้สัก C0 furina ก็คุ้มมากแล้วนะครับมีดาบสายฟรีสามารถใช้ได้หรือถ้าใครมี C0 แล้วอยากอัปเกรดให้ buff แรงขึ้นไปอีกก็ไปถึง C2 แล้วก็ได้เช่นกันหรือเปิดดาบประจำตัวก็ได้นะครับเมื่อคุณมี furina C2 บอกเลยว่าโอ้โหทุกอย่างจะดูแรงเวอร์วังเนี่ยซึ่งก็ประมาณนี้สำหรับ furina เพราะฉะนั้นลำดับการเปิดตัว5ดาวทั้ง4ตัวสำหรับคนที่กำลังหาตัวแบก ID นะสำหรับผมอันดับที่1เลยนะผมขอให้ furina นะครับคือแน่นอนมันดีกรีเทพอาคอนอะเนอะคือ buff ก็ได้แถม damage อย่างแรงคือหลายรอบแล้วที่ผมเล่น furina เนี่ยเป็นตัวแบก damage หลักของทีมไปเลยนะแล้วก็แปะน้ำได้ด้วยไม่มีตัวไหนคุ้มกว่านี้อีกแล้วถ้าใครไม่มีเนี่ยก็แนะนำใครมีเนี่ยก็พิจารณาเปิดกลุ่มดาวหรือเปิดอาวุธได้เลยนะครับ2ก็ขออนุญาตให้ตัวเก่าอีกตัวหนึ่งคือ Alhaitham สำหรับคนที่ต้องการหาตัว main ธาตุไม้มาแบก ID ตัวนี้ก็ตอบโจทย์มากๆนะครับแต่วงเล็บนาฮิดะดีกว่านะถ้าเป็นตัวธาตุไม้สำหรับผมนะใครที่ยังไม่มีนาฮิดะเนี่ยก็รอไปเลยก็ได้หรือใครที่อยากได้พี่แต้มมาเล่นคู่กับอะไรก็ตามในทีมเนี่ยก็จับมาได้เลยนะถ้ามีตัวไฟฟ้ายาเอะอะไรเงี้ยจงหลีอย่างเงี้ยโอ้โหเอาพี่แต้มมาเล่นนี่โอ้โห damage ไม้จัดเต็มอันดับที่3ก็คือ clorinde นั่นเองตัวนี้น่าสนใจมากแต่ว่าให้คะแนนน้อยกว่า Alhaitham นิดนึงเนื่องจากตัว damage ไฟฟ้าสำหรับผมมันแอบเยอะแล้วอะอย่างเช่นไรเดนโชกุนอย่างเช่นยาเอมิโกะอะไรเงี้ยแต่สำหรับคนที่ต้องการหาตัว DPS ที่ค่อนข้างแปลกใหม่มาแบก ID ก็ได้เลยนะให้คะแนนใกล้เคียงกับพี่แต้มน้อยกว่านิดหน่อยตัดคะแนนเรื่องธาตุออก แล้วก็4นั่นก็คือ Sigewinne นั่นเองคือใครที่ชื่นชอบความน่ารักของน้องแล้วไม่มีตัว heal เนี่ยก็คือได้แหละแต่ด้วยความที่ตัว heal เกมนี้มันเยอะมากๆแล้วดูแล้วเนี่ยก็ไม่แน่ใจว่าจะเก่งกว่าโคโคมิขนาดไหนเนื่องจากโคโคมิเนี่ยเป็นตัว heal แปะน้ำที่ค่อนข้างครบวงจรนะแถมสามารถแปะน้ำจากนอกสนามได้เพราะฉะนั้นน้อง Sigewinne เนี่ยก็เลยเป็นอันดับสุดท้ายในความน่าเปิดของคลิปนี้แต่ถ้าให้เรื่องความน่ารักเนี่ยบอกเลยว่าอันดับ1แน่นอนนะฮะ โอเคและนี่ก็คือซีรีส์เลือกไม่ได้เราเลือกให้ใน patch 4.7 นี้นะครับผมก็หวังว่าจะเป็นข้อมูลเพิ่มเติมที่ทำให้ตัดสินใจเปิดกาชากันได้และแน่นอนถ้าใครยังไม่มีร้านเติมเกมดีๆนั้นใช้บริการจาก Golden Term Game ผู้สนับสนุนใจดีของเราได้เลยนะครับวันนี้เนี่ยก็ขอบคุณทุกคนมากที่ดูมันจบถึงตอนนี้และอยากดูคอนเทนต์อะไรอีกจากช่อง Lakoi Play นั้นสามารถคอมเมนต์มาไว้ได้เลยนะครับหลักๆนี่ซีรีส์นี้อยู่ยาวๆนะครับผมวันนี้ลาก่อนก็ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย